สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทลีสซิ่งกสิกรไทยจำกัด กลุ่มบริษัทแม่ทองสุข ทั้ง MTS Gold และ MTS Gold Futures ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนในทองคำของไทย ธนาคารออมสิน มั่นคง จริงใจ รับใช้ประชาชน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นเงินเป็นทอง เคล็ดลับสู่ความมั่งคั่ง เส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับ สัปดาห์นี้รายการเป็นเงินเป็นทอง จะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณพ่อผู้ที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในวงการนะครับ เป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งด้วย ที่น่าสนใจก็คือว่าคุณพ่อท่านนี้ประสบความสำเร็จทั้งในการทำงาน และก็มีความรักความอบอุ่นให้กับทุกคนในครอบครัว ควบคู่กันไปด้วยอย่างน่าชื่นชมทีเดียวนะครับ เป็นเงินเป็นทองสนใจมาก อยากให้คุณผู้ชมติดตามดูนะครับว่าทำไมคนคนหนึ่งจึงสามารถประสบความสำเร็จได้ทั้งในหน้าที่การงาน และสร้างความอบอุ่นในครอบครัวควบคู่กันไป คุณพ่อท่านนี้เนี่ยจะสอนลูกยังไง ตามแบบฉบับที่เขาเรียกกันว่า พ่อรวยสอนลูก และนี่คือไฮไลท์สำคัญที่อยากให้คุณผู้ชมติดตามให้ได้ ในรายการเป็นเงินเป็นทองสัปดาห์นี้ครับ วันนี้ครับผมมีโอกาสนั่งคุยกับท่านกรรมการผู้จัดการของบลจ.ทหารไทย ท่านดร.สมจินต์ ศรไพศาล ซึ่งเป็นบุคคลที่ผมเชื่อว่าได้รับการยอมรับในวงการทั้งเชิงวิชาการ แล้วก็ผู้มีความเชี่ยวชาญด้านตลาดเงินตลาดทุน และที่สำคัญใครมีโอกาสสัมผัสท่านอาจารย์ ก็จะได้รู้เพิ่มเติมว่าท่านอาจารย์มีครอบครัวที่อบอุ่นด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์จินครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ครับได้เปิดเผยที่ไหนหรือยังครับว่าไม่โสดนะครับ
<laughs> เปิดเผยตลอดเวลาครับ
เปิดเผยตลอดเวลานะฮะตอนนี้
ไม่ใช่ไม่แค่ไม่โสดนะมีลูก3 คนแล้วด้วยนะครับ
นะฮะอาจารย์เปิดเผยชัดเจนตอนนี้ลูกทั้งหมด3คน
ครับ ใช่ครับใช่
ผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คน
คนโตเป็นลูกสาวนะครับแล้วก็มีลูกชายอีก2 คน
ครับคนโตตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้วครับ
ครับครับ คนโตตอนนี้ก็จบมัธยมปลายแล้วก็กำลังจะเข้าปริญญาตรีแล้วครับ
อืม
แล้วก็ คนที่2คนที่3เนี่ยก็อยู่ขึ้นม.5 คนหนึ่งแล้วก็กำลังจะขึ้นม.2
ครับ
คนหนึ่งครับ
ครับแหมดูหน้าดูตายังจำอยู่เลยนี่คุณพ่อลูกสามแล้วนะฮะอาจารย์แบ่งเวลายังไงครับกับการทำงานที่ก็ต้องหนักแล้วก็ต้องทุ่มเทอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต้องดูแลลูกๆ3คนควบคู่กันไปด้วย
<laughs> อืม ครับ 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 ผมค่อนข้างโชคดีนะครับคือว่าลูกกับผมเนี่ย โรงเรียนกับบริษัทเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากกันมากนัก
อ๋อใกล้กัน
เพราะฉะนั้นตอนเช้าๆเนี่ยผมก็ได้ มีโอกาสที่จะนั่งรถไปกับลูกไปโรงเรียน
อืม
ด้วยกันนะครับ
ครับ
แล้วก็เย็นๆนี่อาจจะลำบากนิดหน่อยเพราะบ่อยครั้งที่เราจะต้องกลับบ้านค่ำแต่ว่า
อาจารย์ต้องเลิกดึกเลิกค่ำ
ใช่แต่ว่าพอกลับไปก็คงมีโอกาสคุยกันเล่นกันนิดหน่อยแต่ว่าถ้าหากว่า
อืม
เป็นเสาร์อาทิตย์อย่างนี้เนี่ยครับก็มักจะมีโอกาสที่จะทำกิจกรรม ร่วมกันบ้าง
อืม
นะครับ
ครับ
กับถ้าเป็นกับลูกสาวคนโตเขาก็จะไปโบสถ์กับเราด้วย
อ๋อ
นะครับแต่ว่า
ครับ
น้องชายเขาอีก2 คนอาจจะยังติดเล่นอยู่
ฮะ
นะครับแต่ว่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับว่า เช้าเช้าจะเป็นเวลาที่ดีมาก
อืม
แล้วก็ถ้าคุณยศนาจะถามถึงว่าไอ้เวลาที่เราใช้กับเขาเนี่ยอย่างเช้าๆเนี่ยครับก็เป็นช่วงเวลาที่ผมโปรดปรานมาก
ครับ อ่า
นะครับก็
ยังไงครับอาจารย์
ครับผมก็จะพยายามหาอะไรมาเล่นกับลูก
ครับ
เช่น หาหนังสือมาอ่าน
เดี๋ยวนะเช้าๆนี่เป็นเวลาที่อยู่ในรถร่วมกัน
นะครับ ใช่ครับ
ที่จะไปทั้งส่งลูกที่โรงเรียนก่อนและอาจารย์ก็ไปทำงานที่ทำงาน
ครับ ครับ ครับครับ กิจกรรมที่ผมชอบมากก็คือการเลือกหาหนังสือที่เราสามารถที่จะ สนุกกับมันได้ด้วยกันทั้งพ่อทั้งลูกนะครับ
อืม ครับ
เล่มแรกที่ผมอ่านร่วมกับลูกเนี่ยคือฮงเยดำ ชื่อเขาเขียนว่าหนูเก็บเงินได้10 ล้านวอน เป็นหนังสือแนวนวนิยายที่สอน
อืม
นะครับ ฮงเยดำเนี่ยเป็นชื่อเด็กหญิงชาวเกาหลี
อืม
นะครับแล้วก็ หนังสือเล่มนี้น่าสนใจคือ
ผมรู้จักแต่คิมแตฮีฮะ
สามีภรรยา <laughs> สามีภรรยาเขาร่วมกันเขียน
ครับ อืม
story แล้วก็วาดรูปแล้วก็พูดถึงเด็กน้อยตัวเล็กๆที่ไปเก็บตุ๊กตา กระต่ายหรือไงเนี่ยครับ
อืม
ได้แล้วก็ตุ๊กตากระต่ายก็สอนเขาคุยกับเขามาเรื่อยๆจนเขาโตแล้วก็สอนเขาเรื่องการเงิน
ครับ อืม
แล้วจนเขาค่อยๆเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับการเก็บเงินผมก็จะผลัดกันอ่านกับลูกครับก็คือผลัดกันอ่านคนละสองหน้าอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ ตอนแรกลูกชอบเลยไหมครับเพราะว่าส่วนใหญ่เด็กๆก็ชอบอ่านหนังสือการ์ตูนเอ๊ะทำไมคุณพ่อเอาอะไรไม่รู้มาให้หนูอ่านเนี่ยมีอย่างนี้บ้างไหมฮะ
อันเนี้ยเป็นประเด็นเพราะฉะนั้นการเลือกหนังสือจึงสำคัญมากฮงเยดำเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันมีความน่ารักของเด็กแล้วทีนี้อย่างที่ผมใช้คำเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญของการ
ครับ อืม
อบรมลูกให้เขาไม่รู้สึกว่ามันเป็นการอบรมเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ
โอ้โหแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ใช่
มันต้องใช้ศิลปะและความอดทนสูงมาก
ถูกต้องหรือทำให้มันรู้สึกว่าเป็นการเล่น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมก็จะเริ่มเป็นคนอ่านก่อนแล้วผมก็จะอ่านแบบอ่านนิยายอะครับ
เหมือนเล่านิทาน
ก็คือ ใช่โดยที่ผม จะไม่ใช่แค่นิทานมันจะเป็นเหมือนเล่านิทานก็ได้แต่ว่าเราต้องพยายาม
อ่านสไตล์
จะใช้คำว่าดัดจริตนิดนึงก็คือ
อ่านสไตล์เล่านิทานให้ลูกฟัง
ใช่ใช่ก็คือพยายามจะเล่นเสียงเล่นบุคลิกภาพต่างๆเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความสนุกสนาน
อืม อาจารย์จะ sample ซะหน่อยไหมฮะ
<laughs> ก็ ฮงยาดำเด็กน้อยซึ่ง ในวันหนึ่งซึ่งเขาเดินทางจากโรงเรียนกลับไปสู่บ้าน ในวันหนึ่งเขาก็พบเห็นกระต่ายน้อยสีชมพูที่ตกอยู่ข้างถังขยะ ดูกระต่ายน้อยน่าสงสารเหลือเกินเพราะว่ามันขมุกขมัวแต่ก่อนที่ฮงยาดำจะเดินผ่านก็ได้ยินเสียงกระต่ายพูดว่า รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว ช่วยพาฉันกลับบ้านด้วย
อืม
ฮงยาดำก็เลยหยุดแล้วก็ไปอุ้มกระต่ายน้อยขึ้นมา แล้วก็พากระต่ายน้อยนั้นกลับบ้าน
โอ้โหลูกก็ฟังโอ้โหเรียกว่าน้ำลายยืดเลยฟังเคลิ้มเลย
<laughs>
เพราะว่าเป็นนิดนึกว่าเป็นนิทานธรรมดาธรรมดา
คือ อ่า
นึกว่าแค่คุณพ่อเล่านิทานให้ฟังสักเรื่องหนึ่งแต่หารู้ไหมว่านี่คือการพยายามที่จะสอดแทรกเนื้อหาและการสอนลงไปโดยลูกไม่รู้ตัวทีละนิดทีละนิดนะฮะ
ใช่ ครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับโดยที่พอเราเริ่มต้นก่อนใช่ไหมครับเสร็จแล้วพอเราอ่านไปสักบทสองบทเราก็เริ่มละ
ครับ อ่า
ลูกแจ๊บลองอ่านบ้างสิ
อืมอ๋อชื่อแจ๊บ
นี่ลูกสาวคนโตลูกแจ๊บลองอ่านบ้างสิลูกจ๊อบลองอ่านบ้างสิ
ลูกสาวคนโตครับ อืม
ลูกฟัจจี้ลองอ่านบ้างสิ
นี่เริ่มจ่ายลูก <laughs> เริ่มจ่ายลูก
อ่า ถูกต้องถูกต้องแล้วก็ผัดกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทักษะในเรื่องของภาษานี่เป็นทักษะที่มีความสำคัญ
อ่าอ่า อืม
ว่าไอ้เรื่องของการสื่อสารเรื่องของจินตนาการเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
แล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันปลูกฝังอะไรให้กับเด็กๆลูกของอาจารย์บ้างครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นพวกเขาก็จะเริ่มมีความเข้าใจถึงคุณค่าของเงิน
อืม
แนวทางในการหาเงินเก็บ
แล้วผลที่เห็นเป็นรูปธรรมที่ลูกๆของท่านอาจารย์ได้รับจากการที่ท่านอาจารย์หลอก <laughs> หลอกเด็ก
โดยการเริ่มอ่านนิทานเล่มนี้เนี่ย
ครับ
เห็นผลยังไงบ้าง
ครับ
เอาลูกสาวคนโตก่อนแล้วกัน นะ
<laughs> ลูกสาวคนโตของผมเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ มีความสนใจทางด้านเกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านทางธุรกิจตกลงตอนนี้เนี่ยเขาก็
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
ตอนนี้ก็ ย่าง 18 นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็กำลังจะเข้าที่
ครับ
BBA ที่จุฬาเนี่ยครับก็น่าภูมิใจที่เขาก็
อืม ครับ
มีความพยายามที่ดีแล้วก็ไป ปีที่แล้วก็ได้รับทุนไป AFS กลับมานะครับ
อืมคุณพ่อดีใจ
แล้วก็ใช่ใช่แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งหลายปีก่อนเนี่ยครับผมเห็น
ปลื้มใจ
ที่ตลาดหลักทรัพย์เขาจัดประกวดหาได้ใช้เป็นผมก็เลยไปยุลูกสาวบอกว่าแจปปี้แจปปี้ลองเขียนบทความไปประกวดแข่งกับเขาสิ
เป็นการประกวดบทความที่ตลาดหลักทรัพย์
ใช่
ในหัวข้อ
หาได้ใช้เป็น
อืม
หาได้ใช้เป็นสุดท้ายเขาก็ ยุขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องดีใจเพราะว่าเราก็เล่นกับเขามาตลอดแล้วเขาก็เป็นคนรักการอ่านเขาเป็นคนรักการอ่านมากดังนั้นเนี่ยไอ้ การเลือกใช้คำอะไรต่างๆเขาก็ใช้ได้จินตนาการของเขาก็ไม่เลว
อืม ครับ
นะครับและสุดท้ายแล้วปรากฏว่าเขาก็ได้ ประมาณรองชนะเลิศนะครับ
อืม
ในหัวข้อชื่อ แสงดาวในคืนเดือนมืด
นี่คือชื่อบทความที่น้องแจ๊ปปี้เขียน
ชื่อบทความ ครับครับแล้วก็ได้รับรางวัลแล้วก็เป็นหนึ่งในหนังสือ รู้สึกว่าชื่อปกหนังสือนี่จะเป็นกำแพงเม็ดทรายหรือยังไงเนี่ยครับที่เขารวมเล่มขึ้นมาก็ถือว่าเป็น
ครับ
publication อันแรกตั้งแต่อายุ10กว่า
อ่า ก็มีผล
ขวบของเขาแล้วก็
น้องแจ๊ปปี้ก็มีผลงานออกสู่สาธารณะแล้ว
ใช่ใช่แล้วเขาก็ภาคภูมิใจของเขาเพราะว่าเขาก็มีการซึมซับไอ้เรื่องของ
ครับ
ความรู้ทางการเงินแล้วก็ศิลปะของการใช้ภาษา
อืม
ขึ้นมาครับ
ก็คือ ป๊าป๊าก็ได้ข่าวมาว่าจะมีการประกวดแต่งเรื่องสั้น แล้วป๊าก็มายุว่าเนี่ยลองทำดูไหม น่าสนุกนะแบบ ลองดูไม่เสียหายอะไรเงี้ยแล้วแบบ จับก็ชอบจับก็แบบชอบแต่งเรื่องอะไรเงี้ยค่ะชอบคิดอะไรจินตนาการแล้วก็เลย ลองทำดูเพราะว่ามันก็เหมือนมันไม่ใช่เรื่องยาวมากก็คือสั้นๆใช้เวลาไม่นานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยลองคิดพล็อตดูก็คือเหมือนกับว่าหัวข้อมันหาได้ใช้เป็นใช่ไหมคะก็คือเหมือนกับว่าเขาอยากให้เรื่องนี้มันสื่อออกมาว่า ทำยังไงเราถึงจะหาได้แล้วใช้เป็นด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว ก็เลยเอาไปคิดคิดดูแล้วก็เลยคิด เป็นเรื่องออกมาว่ามีเด็ก ผู้หญิงที่เมื่อก่อนเคยรวยแล้วก็เลยตอนนี้พ่อล้มละลายแล้วก็จนอะไรประมาณนี้ แล้วก็ไปเจอเพื่อนที่ เขาก็ทำงานเองแบบอายุเท่าๆกันเลยก็ทำงานเองแล้วเขาก็รู้ค่าของเงินเลยค่ะเด็กคนนี้ก็แบบ ไม่เคยรู้ค่าของเงินเพราะว่ารวยมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องแนวคิดพล็อตเนี่ยจะเป็นคนเขียนทั้งหมด แล้วเวลาที่แจ๊บมา brief ให้ฟังเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่ามันเหตุผลอ่อนไปนะทำไมเขาอย่างเงี้ยคุณพ่ออาจจะมีเหมือนกับให้ไอเดียว่ามันน่าคิดว่าน่าอย่างเงี้ยมันน่าจะ strong กว่าอะไรเงี้ยเราก็ให้เป็นลักษณะ scope กว้างๆค่ะไม่ได้ลงไปใน detail ของเขาคือเราไม่ไปแตะต้องตรงนั้นเลย
เวลาลูกประสบความสำเร็จเนี่ยพ่อแม่รู้สึกยังไง
ก็ ครับ โอ้เรามันรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่เราเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้โตขึ้นมาเนี่ยครับเราก็อยากจะให้ในที่สุดแล้วเราวางใจได้ว่าเขาสามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างดีนะครับและการที่เขารักดี
อืม
แล้วเขามีความเชื่อในตัวเองพอสมควรว่าเขาสามารถจะทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นมาได้เนี่ยครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและอยากจะฝากให้
อืม อืม
ลูกๆของเราเนี่ยมีความเชื่อความหวังใจที่ดีเหล่านั้นเกิดขึ้นมาในชีวิตของเขา
อืม ครับ
ใจนับล้านล่องลอยไกล ใจถูกความฝันพัดพาไป ใจเล็กๆหลงทางอยู่กลางโลกฝัน เพราะตัวเธอนั้น ไม่เคยพลิกดูใจ เมื่อตัวกับใจห่างชีวิตก็พลันเปลี่ยน ที่เคยสุขก็มีแต่ทุกข์ใจ
พลิกทุกข์เป็นสุข เริ่มที่ใจรู้จักพอ
ต้องเริ่มจะพลิกใจ ให้พอเพียง
มาร่วมพลิกใจกับโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียงของปตท.
ถ้าคุณคิดจะเอารถของคุณไปแลกสินเชื่อ และกำลังตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนดี
แวะมาคุยกับเราก่อนตัดสินใจกับสินเชื่อรถให้เงินกสิกรไทย ได้เงินเร็วดอกเบี้ยต่ำ
จากเครือธนาคารกสิกรไทย
ช่วง เรื่องรถเรื่องเล็ก